เธอจะอยู่คอยใคร หัวใจฉันเฝ้าถามหา เอานะครับ ไม่ต้องรออีกต่อไปนะครับเนี่ยสำหรับอวนลอยปลานะครับนะ ลอยน้ำเค็มก็ได้น้ำจืดก็ได้นะครับเนี่ย N15 ตัวนี้นะครับ N Lab นะครับ ไม่ใช่ N ใยบัวนะ อันนี้เป็น N15 นะครับ เนื้ออวนตาเรือใบทองนะครับ3เซนครึ่ง ลึก 75 ตานะครับ ลึก 75 ตาในแนวดิ่งนะครับ ลึกประมาณ2เมตร75นะครับ ประมาณนะครับ แล้วก็ความยาวในแนวราบนะครับ 90 ถึง 100 เมตรนะครับ แต่ก็ตีกลมๆนะครับ 1 หมอนเต็มนะครับ แล้วก็นี่ N20 นะครับ N20 นะครับ ราคาก็จะสูงกว่า N15 นิดหน่อยนะครับ แต่ความคงทนนะครับตัวนี้นะครับ แนะนำเอาไปทำอวนล้อมนะครับสำหรับ N20 ตา3เซน2ลึก 75 ตานะครับแน่สวยมากๆนะครับ ทุ่นกับตะกั่วเท่ากันนะครับของผมนะครับ ทุ่น 200 ตะกั่ว200นะครับ ไม่ได้ใส่ห่างนะครับอ๋อแล้วก็นี่นะครับ3เซนนี่อันนี้แนะนำนะครับ3เซน N20 ลึก 75 ตาลึก 75 ตานะครับทำอวนล้อมนะ3เซน3เซน2 3เซน5นะครับ N20 N15 นะครับ แล้วแต่คนจะนำไปใช้ล้อมได้ลอยได้ลากได้นะครับนะ ประยุกต์ใช้เอานะครับนะ อยากได้ก็สั่งนะครับนะ ที่ร้านนะครับ ร้านอวนนะครับ ร้านอวนติดทะเลนะครับ ร้าน <laughs> อวนสีน้ำเงิน ติดทะเลริมหาดสำเร็จนะครับท่าชนะนะครับ กดสั่งก็ได้นะครับ บนตะกร้าร้านค้านะครับ ลองไปดูนะครับ ราคาก็มีบอกนะครับ ดู โหอันนี้นะครับน่าใช้มากๆนะครับโหน่าเอาไปวางจริงๆนะ นี่ทำผมไม่เอามาขายนะ ผมเอาไปใช้เองหมดแล้วเนี่ย ไม่ได้นะครับ มีค่าโทรศัพท์ค่าอินเทอร์เน็ตและอีกมากมายนะครับ ต้องจ่าย